เดินตามรอยเบื้องพระยุคล
สวัสดีค่ะ ประภัสสรรัตนศรีหาค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาขนาดพื้นที่3ไร่นะคะ คุณพ่อเจ้าของแปลงรออยู่ด้านใน เราเข้าไปหาคุณพ่อกันค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนาย นิสิตพิลานะครับ บ้านอยู่บ้านโนนโพสีหมู่ที่6ได้ทำโคกหนองนา ที่จริงก็วางแผนไว้ก่อนเกษียณนิดนึง <laughs> ก็ได้บ่อ พอได้บ่อที่เราเตรียมตัวไว้3 บ่อ3 บ่อนี่แหละครับมีปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนก็จะพา
ครับต่อไป
เยี่ยมชมสวนนะครับที่อยู่ด้านนี้นะครับด้านทางทิศใต้นะครับก็จะมาเห็น เถียงนายังทำไม่เสร็จ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
มี กล้วย
คนสร้างงาน สองมือเราจะ
ค่ะก็อยากจะให้คุณพ่อเว้าถึง สิ่งที่ได้รับหลังจากที่คุณพ่อเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาค่ะ
อ๋อ ครับผมสิ่งที่ได้รับ ที่ประทับใจ ที่สุดก็อันดับแรกก็คือเพื่อนนั่นแหละ
ได้มิตรภาพ
มิตรภาพของเพื่อนในโคกหนองนาด้วยกัน สอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อยู่ในไลน์นี่จะดูตลอดของเพื่อน ของอำเภอต่างๆไม่ว่าของสมเด็จนามนที่ไหนเราดูตลอดก็เลยได้เพื่อนก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ก็เกิดมีความสุข ในการได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน อันนี้คืออันดับแรกที่ได้นะครับ
ค่ะ
อันดับสองก็คือความสุขของตัวเองที่ได้ทำทางใจนะครับ
ความสุขทางใจค่ะพ่อ
อันดับที่สามก็คือ อย่างน้อยๆเราก็ยังมีลูกมีหลานมาดูแล มาได้แบ่งปันอาหารที่เรามี เช่นมีปลา มีผลไม้ต่างๆที่เราปลูกไว้ ลูกหลานก็มาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวมากิน ก็มันจะตามมาเองนะครับ
เป็นผลพลอยได้จากโครงการ
เป็นผลพลอยได้จากโครงการ
ค่ะ
ที่ได้ร่วมโครงการ ครับก็ต้อง กราบขอขอบพระคุณ โครงการ โคกหนองนาโมเดลเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะ โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ ที่ท่านได้ครับได้รับประโยชน์พระราชทานโครงการให้กับประชาชนก็คือทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจะมีความสุขนะครับโดยเฉพาะความสุขทางใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนปต.ประจำตำบลพช.อำเภอ จังหวัดนะครับอย่างของผมนี้ท่านได้ออกมาดูแล หลายครั้งแล้วครับวันสามัคคีท่านก็ออกมาชม วัน เขาเรียกว่าวันสามัคคีเนาะ มาทำในสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็มีประทับใจ คือเพื่อน มาช่วยปลูกต้นไม้มาช่วยห่มดิน นะครับ ก็มาสนุกสนานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่บริเวณนี้แหละครับที่ของผม ภูมิใจเป็นอย่างสูงนะครับผม ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ
เบื้องพระ
ไปอย่างสูงนะครับ
ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย